ดืออะดือ
เอาล่ะสวัสดีครับทุกคนเราได้กลับมาอยู่ใน Blox fruit แล้วนะคะซึ่งมันเป็น Blox fruit เฉยๆนั่นแหละ ผมเล่นโลก2ไม่ได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเกมมัน lag ซึ่งตอนนี้ผมก็ว้าวเอ้ย yo man what's up dude แล้วใครมันเปิด PVP วะเนี่ย ใช่ผมอะไรวะเนี่ย ขอท้าเลยครับ ไม่น่าท้าเขาเลย นะ เดี๋ยวผมไปดูแชงก่อนนะคะเผื่อ แชงมันเกิด แล้วข้างบนเขาพากันมาดูเฮ้ยเดี๋ยวในนั้นมันมีเพื่อนผมด้วย เฮ้ย เพื่อนสวัสดี
สีแดง
อันนี้ไม่ต้องมาสนนะคะตรงข้างๆไอ้โมจิอันขาใหญ่ๆเนี่ยไม่ต้องไปสนนะคะเพราะว่าผมไม่ได้ใช้มันอยู่แล้ว เดี๋ยว ผมเจอเพื่อนแล้วนะคะเพื่อนที่ผมแอดมาซึ่งผมไม่ได้จอยตามเขาผมก็เข้าไปในเซิร์ฟเขาเลย เพื่อน เอ้ยเพื่อนมีผล quake ว่ะ ผมพิมพ์คำว่าเพื่อนผิด เอ้ยเพื่อนนายจำเราได้ไหม ผมจำได้เลยเพื่อนคนนี้ใช้ผล quake เอ้ยไม่ใช่ดิผลแสงนะฮะนี่ เอาเพื่อนโอ้ช่างมัน ไหนนะไปแล้วไม่เล่นด้วย <laughs> มีคน ทะเลาะกันด้วยใช่ไหม ไม่รู้วันนี้จะทำอะไรใครมันตามมาเนี่ย ไอโอเด้ง ไอ yo what's up man ดูโอ้เรือลำใหญ่ขอขึ้นด้วยพี่ โอ้มีคนขึ้นด้วย ใครมันพูดอะไรอีกเนี่ยอ๋อไอคนนี้นี่หว่า ขึ้นมาอีกคน โอ้โหพากันขึ้นมาเยอะเกิน ไปเลยครับพี่ใช้เวลาในการเดิน เอ้านี่ไงมาเกาะกลางเหรอ ไหนขอดูผลขายหน่อย ตอนนี้ผมแต่งตัวเป็นซาโบอยู่นะคะท่อครบหมัดมังกรครบผลไฟตื่นครบ ใช่ ผมอยากได้แบบประมาณขนาดนี้หรอกผมแค่แต่งตัวไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่แต่ว่าผมก็ แค่แต่งไปเล่นๆนั่นแหละ ไหนอู้ยังยืดขายแต่โอ้สไปเดอร์ขาย อู้นี่ดีนะเนี่ยสไปเดอร์ขายโคตรตึงเลย เซิร์ฟนี้มีแจ้งเตือนอาลองไหมโอ้โห ถ้าเป็นพิมพ์หน้าโมไอเนี่ยไม่มีอาลองเกิดเซิร์ฟนี้ โอเค เย็ดเข้าเอามันทุบนอากาศไม่ได้เหรอ ซึ่งซาโบมันไม่ได้เป็นทหารเรือผมแค่จะมาเล่นๆทุกคนว่าผมฆ่าเขาดีไหม เอาเขาหนีเลย เอ้ยเพื่อนหนีทำไมเราท้านาย เขาไม่เปิด เห็นใครก็คิววีด้วยตลอดเลยเราอะ คิว ไปก่อนเกิด คงเว มีคนฟาร์มอยู่ด้วย เฮ้ยกับฟูเบาเสียงเพลงหน่อย คนนี้เขาใช้ดาบมันนี่เหรอเพื่อนแล้วก็มีนะ แต่ว่าผมแค่ไม่ได้ใช้ ไปฆ่าแฟรงกี้ก่อนดีกว่า ยิบ แต่ไอ้น้องโคตรตึง ผมเคยไปอัพ stack มาฮะผมไปรี stack มาค่าพลังผลมันก็เลยเท่านี้แหละ โอ้โหนึกว่าพิมพ์คำว่าเกย์ ไปเลยหน่อยสุ่มผลให้เลย <laughs> ผลหน่อยส่ง ผลให้หน่อยโอ้โห คนนี้พิมพ์ไทยไม่เป็น โอ้ปีโป้ ทุกคนไม่เป็นไรนะฮะซึ่งปีโป้มันคือหมาผมเองเดี๋ยวทุกคนก็ได้เห็นนะ ปีโป้เป็นหมาที่ดีที่สุดในบ้านของผมนะแต่ว่าทุกคนไม่ได้เห็นมัน ซึ่งผมมีคลิปหนึ่งที่เป็นช็อตอยู่ที่ผมถ่ายมันเอาไว้ มันโคตรซุกซนเลย วันหนึ่งผมไปบ้านยายประมาณ2 วันใช่ไหม พอไปปั๊บกลับมาปั๊บขี้เต็มบ้านเยี่ยวเต็มบ้านเลยโอ้โหทุเรศ <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ไปแล้วฆ่าไซบอกกันนะ ผมไม่ค่อยอยากไปโลกสองเท่าไหร่อ่ะ ทุกคนพอจะรู้จักช่องผมใช่ไหมที่มันเป็นแบบช่องหน้าปกที่มันเป็นเคนนี่ ใช่อันนั้นแหละที่ ช่องรองของผม ชื่อ ช่องชื่อว่า ฟุตซาวี2คนเดิมนะฮะ ซึ่งอันนั้นแหละเป็นช่องผมเป็นช่องสำรอง ว่าเครื่องนี้ กับแฟรงกี้ไอ้น้อง โอเคไม่งั้นเราจะถ่ายให้เป็น Blox fruit กับน้อง EP 13 ตอนนี้น้องผมไปโลกสองได้แล้วทุกคนน่าจะรู้กันแล้วแหละ คนรู้ไหมทุกคนผมทุกคนน่าจะไม่เคยเห็นผมใช้ผลโหดๆกันบ้าง ซึ่ง ที่ผมเคยใช้ผลโหดๆมันก็อยู่ในเครื่อง vivo นั่นแหละแต่ว่าผมแค่ไม่ได้อัดเอาไว้เพราะว่าเครื่องนี้มันเล่นอยู่โลกสองไม่ได้ข้อมูล ใครมีแอปอะไรมาแนะนำให้ผมก็เม้นมาเลยนะ ใช่ ว้าวเชด ผมเคยโดนเพียวทูเบอร์เสียตังค์ไปแล้วประมาณ30 บาท <laughs> เฮ้ยทุกคนรู้ไหมว่าจะพูดอะไรดีวะ ผลที่ผมทำตื่นไปแล้วมีกี่ผลผลไฟ ผลไอผล dark ตึงๆ ผลพระ ผลอะไรอีกวะ เดี๋ยวไปดูในร้านค้าก่อน เอาล่ะผลที่ผมทำตื่นแล้วก็จะมี ผลนี้เลยนะคะผลไฟเป็นผลรูปร่างสีส้มนะคะผลต่อไปเป็นผลสีฟ้านะคะหรือว่าผลไอ ต่อไปเป็นผล dark นะคะยังไม่ตื่นเพราะ skill มีแค่ skill เดียวต่อไปผลแสงสีเหลืองๆเลยแล้วก็แมกมาอะ เออใช่ใช่มันเป็นสีน้ำตาล
แล้วก็พระ
ใช่พระแล้วก็ผลที่ผมเคยใช้นี่ก็คือ
ฟินิก
ผล love ฟินิก สายฟ้า
แค่นี้
หิมะ ใช่มีแค่นี้เอ้ยพิษด้วยนะคะทุกคนพิษผมผลพิษผมสุ่มได้ประมาณ3
ผมเคย
รอบแล้วแต่ว่าขี้เกียจสุ่มอีก เพราะว่าช่วงนี้ผมเบื่อผลพิษมากเลย ก็จะเอาเอ้ยกระปูเลือกเป็นโจรสลัดเลยว่าโอเค ซึ่งตอนนี้ผมได้กลุ่มโจรสลัดมาแล้วนะคะแต่ว่าผมไม่อยากเป็นโจรสลัด กระฟูทำอะไรดีอ่ะ มันไม่มีอะไรให้พี่ฟิกฟาร์มอีกแล้วอ่ะเราจะฟาร์มอะไรดีอ่ะ เซิร์ฟเวอร์พี่ฟิกไปตีดาบมาแล้วนะ เดี๋ยวเอาปืนนี้เข้ามาใส่ด้วย คลิปนี้ก็จะเป็น Blox fruit กับน้องนะคะ EP เท่าไหร่นะ
EP 13
เราไปฆ่าตัวอะไรกันดี
แล้วฟุกก็มี
ปืนคู่เลยไอ้น้อง ก็ฟูวันนี้เราทำอะไรกันดี
ลองปิดฮาคิ
วันนี้เราทำอะไรกันดี
ไม่รู้
ก็ฟูใช้ผลอะไรนะจำไม่ได้
ใช้ผลแม็กมา
อ๋อยังไม่ตื่นมาเลยค่ะไปฟาร์ม มอน
อ้าเจ็บ
ไอ้ รับ quest ที่2นะเดี๋ยวค่ะไปฟาร์มมอนตึงๆพุ่งไปเลย ไฟตื่นเข้า skill นะคะใช้เวลานานมากเลยในการทำตื่น ก็ฟูบอลเสียงนิดนึง ซึ่งผมชอบทำผลตื่นนะคะถ้าผมไม่ได้ทำผลตื่นก็คือผมจะบอไปฟาร์ม <laughs> ใครเคยเป็นแบบผมบ้างก็เป็นอย่างนั้นแหละถ้าไม่ได้ทำผลตื่น โอ้เยี่ยมเลย นี่ ใครรู้กันแล้วบ้างว่าผลช็อปถ้าตัวที่มันใส่ฮาร์ดที่เป็น แบบคอนดับแล้วไม่เข้าอ่ะ คือแบบโคตรตึงเลยผลช็อปอ่ะ ไปไปมอนตัวไป พุ่งไปข้างหน้า สเปน กดบวก50 damage เนี่ย ให้ตัวไปใส่อ๋อไง เล่น นี่ combo โคตรตึงอ่ะ เวอร์เวอร์เวอร์ใจเย็นพี่ combo ผลไฟผมทำเป็นแล้วนะ ก็พูดเดี๋ยวไม่มีขอ combo โชว์ จึ๊บ แล้วก็โอ้ นี่แหละที่ผม combo เป็น มีแค่ step เดียว จนกับพูดได้ตีมอนอะ <laughs> โคตรฮา ต่อไปมอนสองตัวนี้นะคะ Blue Flame Bow
5 ตัว
อะไร skill ตรงกลางไม่ออก ไอ้ฆ่ามันแมกมาตึงๆนะคะเอาไปทำตื่น ซึ่งตอนทำผลตื่น ทำแมกมาตื่นก็จะไม่ได้หายคลิปเหมือนเดิมอ่ะ อย่างที่รู้ๆก็คือผมไปโลกสองไม่ได้ เพราะว่าเวลาผมเล่นเกมที่เวลาไปโลกสองก็เล่นไม่ได้อย่างนั้นแหละ เล่นได้แค่เครื่อง vivo นะคะ เดี๋ยวผมไปอัดคลิปในช่องสำรองให้ดู ฟุตสตาร์ V2 เหมือนเดิม โอเคไหม แล้วก็เป็นหน้าปกเคนนี่นะคะใครยังไม่รู้จักเคนนี่ก็จะเป็นแบบมีตาโตๆสองตาแล้วก็ข้างๆตาก็จะเป็นสีน้ำตาลแล้วก็หน้าสีส้มๆนะคะ ประมาณนี้แหละหน้าปก เดี๋ยวผมถ้าคลิปนี้ทุกคนคอมเมนต์ได้แบบไม่ปิดใช้งานคอมเมนต์เดี๋ยวผมคอมเมนต์ไปในนั้นให้นะ ทุกคนก็จะได้เห็นผมใช้ผลพระด้วยในคลิปนั้นนะคะ ซึ่งเป็นพระตื่น ใครอยากดูก็เข้าไปดูเลย ไปจะไปทำอะไรต่อ ไปรับ quest แรกโลกไปข้างล่างกับฟูมาซารีผลได้เท่าไหร่
ได้115แล้ว
115แล้วหรอ ยังน้อยๆอยู่เลยเนี่ยถือว่า เฮ้ยก็ฟาร์มคนเดียวได้ไหม พี่วิจะคอยไปดูแฟรงกี้ ระหว่างที่รอแฟรงกี้นะคะ เราก็จะให้น้องเราฟาร์มแล้วเราก็จะไปดูแฟรงกี้เกิด ขอเวลาสักแฟรงกี้จงเกิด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  เก็บกล่อง ตัวอะไรมาไว้เนี่ยโจรสลัดซะด้วย เปิด คิดว่าเองเก่งมากเหรอ เล่นมุกโชว์เขาหน่อยอะ เขาชื่อว่ามน <laughs> ปืนกระจอก นี่ของพี่ใหญ่กว่าน้อง อ๋อของพี่โคตรใหญ่เลยเอ้ยน่ากลัวน่ากลัว โอ้ใช้ผลไฟเหมือนกันเลยวู้ผลไฟเหมือนกัน ท่าเดียวกันไอ้น้องนี่ ของผมอะผลไฟตื่นแต่ของนายน่ะยังกระจอกอยู่เลยเพื่อน อี จู เห็นเปล่าเห็นเปล่า skill เท่ๆเนาะ มีเปล่า skill เนี้ยโอ้ ไว้ค่ะ ดูนี่นะเพื่อนดูนี่เพื่อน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  นี่ทอร์นาโดเหมือนกันแต่ว่าของฉันใหญ่กว่า นี่ skill เดียวกันแต่ว่าคนละ skill เฮ้ยไม่ใช่มันคนละรูปแบบ ชาร์จโชว์เลย อ้าวแม็กมามาจากไหนเนี่ยถามก่อน ไม่อย่างนี้ โอ้โหโชว์หมัดมังกรเขาไปทีนึงดิ นี่ดาบตึงๆดาบค่อยตึงกว่า <laughs> นี่ ตึงๆไอ้น้อง ใครสนใจเข้าร่วม clan ผมมา take clan กับเพื่อนผมได้นะ แค่เอาชื่อมาให้ผมแล้วก็ ถ้าใครจะ take clan ให้ทุกคนไป ให้ทุกคนคอมเมนต์ชื่อทุกคนมานะ เอาล่ะแวะไปดูหมาสักแป๊บหนึ่งเจอทั้งสองตัวเลยนะฮะ ยังวันนี้ฮะมีพวกหมายกวนผมนะฮะเหมือนมันอยากตาย ถ้าอยากตายแน่จริงก็เปิดพีพีดิไก่ อาจออกพิมพ์มาด้วยภาษาไทยไอ้น้อง เอา ออกเกมโหลด โอ้บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ถึงแม้เขาจะออกเกมไปแล้วนะฮะแต่ว่าเราจะไปหาเกลียนคนอื่น มันเป็นอะไรที่แย่มากสำหรับผมซึ่งในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ใช่ ซึ่งเราบอสเกิดอย่างเดียวมันก็น่าเบื่อนะฮะ ผมไม่รู้จะเอายังไงดีนะคะทุกคน ไม่รู้จะกินผลเฮอะไรก็แล้วนี่ก็มีแต่ผลกากๆซึ่งผลที่ดีที่สุดก็เป็นผล dark อันแหละ นอกจากรอบอสเกิดพรุ่งนี้เดี๋ยวไปทำ EP 14